อยากให้เอ่อท่านช่วยพูดถึงกรณีที่เป็นที่เกิดเกิดเรื่องเนี่ย
อ๋อก็กรณีที่เกิดเรื่องก็คือ อ่าประมาณ กลางปีเนาะกลางปี กลางปีที่แล้วกลางปีหกสิบ ก็มีญาติโยมได้โทรมา อ่าต่อว่าทางวัดว่าทางวัดได้ตีระฆัง เสียงดังเป็นที่รบกวน ญาติโยมแล้วก็ชาวบ้าน บริเวณ ที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เนาะอ่า ก็เป็นกรณีที่พิพาทกันอยู่ จ้ะเจริญพร
และเอ่อกรณีที่ว่า ทางที่ผู้พักอาศัยเนี่ยที่เขามา แจ้งกับวันนี้เขามากี่ครั้งอะครับ
ก็แจ้งเข้ามาหลายครั้งจ้ะตีระฆังบ้างแล้วก็ งานบวชเสียงดังบ้างงานบวชก็ อาจจะมีแต่วงอาจจะมีกองยาวเนาะแห่ช่วงเช้ารอบโบสถ์สามรอบประมาณนี้จ้ะก็จะอาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยบ้างเนาะบางทีอาจจะไปรบกวนชาวบ้าน อ่าเวลาเวลาเพราะว่างานบวชส่วนมากจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ อ่าอ่าโยมญาติโยมที่พักอาศัยใหม่อาจจะ พักผ่อนกันวันอาทิตย์คงจะหยุดงานกันนะเจริญพรจ้ะ
และเอ่อช่วงที่ที่ที่ตีระฆังเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวอะครับเขาบอกว่าตีตั้งแต่ตีสามยันตีสี่จริงๆไหมอะครับ
อ๋อเวลาจะคลาดเคลื่อนกันจ้ะเพราะว่าทางวัดเนี่ยตีตั้งแต่ตีสี่ ถึงตีสี่ครึ่งโดยประมาณ อ่า
และตีประมาณวันกี่ครั้งอะครับ
ช่วงเช้า ตี ประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็นตีหกโมง ประมาณสิบนาทีตีย่ำค่ำเขาเรียกตีย่ำค่ำเนาะช่วงหกโมง
ก็คือตีต่อเนื่องเรื่อย
ก็ตีเป็นจังหวะจ้ะตีเป็นจังหวะอ่าตีเป็นจังหวะ
ๆซึ่ง
อ่าใช่ใช่เว้นหนึ่งนาทีเว้นหนึ่งนาทีประมาณนี้จะตีเคาะเป็นจังหวะ
ซึ่ง เอ่อเราแล้วที่ว่ามีข่าวว่าทางผู้พักอาศัยเนี่ยอยากให้ทางวัดเนี่ยเลิกตีเนี่ยทำได้ไหมครับ
ก็ทางวัดได้รับจดหมายทางเขตมา พอหลวงพ่อก็ได้ประชุมกันเมื่อเช้านี้ อ่าตอนแรกเนี่ย ว่าจะให้หยุดหยุดหยุดตีก่อนเพราะว่าทางเขตได้ทำจดหมายแจ้งมาว่าให้ให้ ให้ตีเบาลงให้ตีเบาลงทางเขตแจ้งว่าตีเบาลงได้ไหมอย่างเงี้ย อ่าหลวงพ่อก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกันมา กลัวว่าทางเขต จะได้รับ การร้องเรียนเพิ่มอ่าได้รับการร้องเรียนเพิ่มเนาะก็เลยหลวงพ่อเลยสั่งให้หยุดตี อ่าก็ พรุ่งนี้เช้าอาจจะหยุดตีแต่ว่าพอดีช่วงเย็นเนี่ย ช่วงเย็นเนี่ยญาติโยมเขาได้ฟังได้ยินข่าวญาติโยมที่อยู่บริเวณวัดเนาะ ญาติโยมที่อาศัยอยู่เก่าแล้วอย่างเงี้ยอ่าก็ มาทักท้วงหลวงพ่อว่าเป็นประเพณี สืบทอดกันมา สืบทอดกันมาแล้วก็ตีแค่ช่วงเข้าพรรษาอย่างเดียวสามเดือน อ่าหยุดไม่ได้หลวงพ่อหยุดไม่ได้เป็นประเพณีเนาะอ่าให้หลวงพ่อตีต่อไปแต่ว่าหลวงพ่อก็รับปากญาติโยมว่าจะตีต่อแต่ว่า ให้เบามือลงกำชับพระลูกวัดแล้วที่เวรของของตีระฆังอะเนาะจะผัดกันผัดกันคนละสามวันห้าวันแล้วแต่พระมากมากน้อย อ่า ก็ตีเบามือลงจ้ะให้ตีเบามือลง
แล้วทาง ท่านทราบไหมว่าทางต้นทางที่พักอยู่เนี่ยมีมีมี คนมีชื่อเสียงอะไรเนี่ยมาพักด้วยไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะว่าว่าคนมีชื่อเสียงไปร้องเรียนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกัน
หมายหมายถึงว่าเป็นพวกแบบดารังดาราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน่าจะมีจะมีหลายท่านอยู่นะดาราก็เคยมาทำบุญอ่า เคยมาทำบุญอยู่หลายหลายคนอยู่
ก็ ก็สรุปแล้วคือเช้านี้จะงดตี
ตีต่อจ้ะตีต่อแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อท่านประชุมตอนเย็นแล้วบอกว่าให้ตีต่อแต่ว่าเบามือ
อ๋อตีต่อนะครับ ก็คือให้ตีเบาหน่อย
ให้ตีเบาลง ตีเบาหน่อยตีเบาหน่อยอ่า
ครับ
ตีเบาหน่อย
ครับ
ก็พยายามควบคุมเสียงให้เบาหน่อย
ครับ
จะได้ไม่รบกวนญาติโยมมากจนเกินไป
ครับ
อ่าเจริญพร
ขอบคุณครับ
อ่าเจริญพร
ครับ
จ้ะ